สวัสดีค่ะ ช่อง มันนี่แฟมิลี่ ค่ะ วันนี้อากาศที่บ้านเรา ฝนฟ้ากำลังมาเลยค่ะ ลมพัดแรง ฟ้าก็กำลังมืดครึ้มเลยนะคะ ตั้งเขามา ถ้าทางจะตกแรงเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้เวลา เพิ่งบ่ายสามเองนะคะ บ่ายสามโมงกว่าๆเหมือนตอนอยู่สัก5 โมง6 โมงเลยค่ะ ฟ้าครึ้ม ลมแรงค่ะ ไม่มีฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ มีแต่ลมค่ะ กับก้อนเมฆปลิวค่ะ ลมแรงเฉยๆค่ะ แม่หมาเรามาแล้วค่ะ ชื่อมันนี่ค่ะ จะเป็นหมาที่เป็นหมาตัวเดียวในบ้านเราที่กลัวฟ้ากลัวฝนเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าลมฟ้าลมฝนตั้งเขามาเมื่อไหร่ เขาจะวิ่งค่ะ จะรู้ทันทีเลยค่ะ ดูแค่เขานี่แหละ ดูอาการของเขาก็จะรู้แล้วค่ะ ฝนฟ้าจะตกหรือไม่ตก เราจะให้เขาเป็นหมาพยากรณ์ค่ะ ตัวอื่นเขาไม่มีใครกลัวเลยนะคะ เรื่องฟ้าเรื่องฝนเนี่ยค่ะ เขาจะชิล น้ำตาล มีบาว แล้วก็หมีอ้วน แล้วก็ตัวนี้พ่อเขาค่ะมารวย ทุกตัวชิลค่ะ ฝนฟ้ามาลมพัดเย็นชิล แต่ดูแม่หมาเรานะคะ สั่นค่ะ จะอยู่ไม่มีความสุขละ ลูกๆก็อยากจะเล่นด้วย เขาจะไม่ยอมเล่นแล้วค่ะ เขาจะกลัว จะเริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะหาทางละ ขอความช่วยเหลือ อยู่ตรงไหนก็จะไม่ปลอดภัยค่ะ จะไม่มีที่ปลอดภัยสำหรับเขาละ เขาจะอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งไปวิ่งมา อยู่ในบ้านก็วิ่งไปวิ่งมา มุดใต้เตียงมุดใต้โซฟา
ฟ้ามา
แล้วก็
แม่หมาเราจะตื่นเต้นหน่อย
เขาเข้าออกออกอยู่อย่างนั้นนะคะ
แม่หมาเราจะกลัวฝน
ยิ่งถ้ามีเสียงฟ้าร้องเมื่อไหร่นะคะ ฟ้าร้องฟ้าแลบอะค่ะ จะสั่น สั่นแบบสั่น กึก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 เลยค่ะ เป็นเจ้าเข้าเลยค่ะ ยังคิดว่าสักวันหนึ่งค่ะ คงได้หัวใจวายตายกันนะพอดีอะค่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาอะค่ะ เพราะว่าเขากลัว
อื่นไม่มีใครกลัวนะคะ
ก็จะมีอยู่เขาตัวเดียวเนี่ยค่ะ ที่กลัวฟ้ากลัวฝนตัวอื่นก็ไม่มีใครกลัวเลยนะคะ
เขาจะชิลไปหมด มีความสุข
จะเป็นที่ว่าหมาพันธุ์นี้กลัวฟ้ากลัวฝนก็คิดว่าไม่ใช่อะค่ะเพราะว่าลูกเขาเนี่ยค่ะ
บรรยากาศ
ลูกเขา7ตัวไม่มีใครกลัวเลย มีเขาตัวเดียว กลัวฟ้ากลัวฝน แค่แบบเขาได้กลิ่นมาไกลๆเนี่ยนะคะ ยังไม่ทันตั้งเขาเลยนะคะ เขาจะแบบวิ่งไปที่หน้าต่างแล้วค่ะ ไปดมกลิ่น เหมือนเขาได้กลิ่นอะไรเงี้ยครับ ดม
มีแม่หมาอยู่ตัวเดียว
แล้วพอเขาวิ่งไปวิ่งมาหาที่แอบที่อะไรเงี้ย เรารู้แล้ว เดี๋ยวจะมีฝนตก อันนี้ก็ขอความช่วยเหลือค่ะ ให้ช่วย แม่ช่วยหนูหน่อย ช่วยหนูหน่อย ประมาณนี้ค่ะ
วิ่งเข้าบ้าน
กลัวฝนแล้วทำไมไม่เข้าบ้าน ไปเข้าบ้านเลย ขอความช่วยเหลือกำลังขอความช่วยเหลือ ช่วยหนูด้วย ไปวิ่งเข้าบ้านเลยเร็ว วิ่งเลยนำหน้าเข้าบ้านแล้วเร็ว ไม่ไหวแล้วฝนมา ไปแล้วค่ะ ไปแอบแล้วค่ะ นอนใต้เตียง จะวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยค่ะ จะอยู่ไม่สุขแล้ว จนกว่าฝนจะหยุดอะค่ะ ถึงจะหายวิ่ง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ